เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกม RV ซะที่ไหนกันล่ะครับผมนะวันนี้เรามาอยู่กันกับเกม Minecraft นะครับผมก็วันนี้เราจะมาเล่นแมปอะไรครับผมนี่เลยฮะ เห็นไหมนี่มันกลับด้านเฮ้ย Diversity 2 นะครับผมเป็นไงล่ะกลับด้านนะผมว่า โอเคฮะก็ วันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันดีวะเดี๋ยวผมไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง เล่น อะไรดี Escape ไหม Escape แล้วกันเนาะ Escape ดีกว่าครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปเล่น Escape กันนะครับผม โอเคฮะวาร์ปไปเลยนะครับผมไปกัน โอเคฮะโอ้โหมาถึงก็เจอทะเลทรายเลยวะ Escape ของจริงครับผม ตรงนี้ Return to Hub ฮะ กลับไปจุดเริ่มต้นเมื่อกี้ครับผมเดี๋ยวนะผมเปิดแลนไว้วะเดี๋ยวผมออกก่อนแป๊บนึง ออกเข้าใหม่ก่อนแป๊บนึงครับผมแมปจะได้โหลดนะก็ว่าทำไมแมปไม่โหลดวะ ฟืบโอเคครับผมแมปโหลดเห็นไหมเห็นไหมแมปโหลดเยอะกว่าเดิมครับผมโอ้โหสุดยอดเลยฮะ โอเคครับผมเหมือนข้างหน้าจะเป็นพีระมิดแบบโอ้โหโคตรใหญ่อะ พีระมิดใหญ่จ้าจ้าด มีอะไรไหมไม่น่าจะมีนะผม อันนี้เป็นเสา เสาหลักครับผม4เสาฮะ ข้างบนไม่มีอะไรขึ้นไปไม่ได้ด้วย ต้องลงข้างล่างใช่ไหมโอ้โหโคตรสูงอะ ตายปะวะตายดิโอ้โหไม่ตายก็บ้าแล้วสูงขนาดนี้ เดี๋ยวนะอ๋อครับผมโอเคฮะเราอ๋อนี่มันเป็นแถบฮุกนะใช่ไหมน่าใช่แหละถ้าเกิดผมจะพูดไม่ผิดนะอุ้ยอุ้ยอะไรวะ silverfish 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 นี่ยกเลเวอร์ฟึบมีอะไรวะเอาทางขึ้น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  silverfish โอ้โหโอ้โหเฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยน่ารักก็บ้าแล้ว เฮ้ย silverfish ตีไม่ได้ครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมตีมันได้ป่าวะไม่แน่ใจนะ โอเคไปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวมันเสียเวลานะโอเคเป็นไงผมมีผ้าคลุมเนี่ยสุดหล่อเท่ว่ะเฮ้ย โอเคทางไหนฮะเนี่ยน่าจะตรงไหนวะ มันต้องมีสวิตช์ไหมนี่ไงฟึบ อ๋อนี่ครับผมเป็นทางลงไปนะ โอเคอันนี้ return to hub ครับผมอันนี้สมุดหนังสือไม่อ่านครับผมเสียเวลาฮะกดข้ามไปเลยฮะ โอเค เหมือนข้างหน้าจะเป็นทางต่อครับผมเราจะไม่อ่านหนังสือแม้แต่เล่มเดียวนะฮะเราจะไปแบบมั่วซั่ว นะครับผมนะ โอเค ข้างหน้ามีอะไรเพราะวะนะ เฮ้ยนี่ไงมีน้ำครับผมข้างล่างหรือว่ายังไงลงไปข้างล่างมีไหม ไม่มีว่ะหรือว่าขึ้นข้างบนวะผมว่าน่าขึ้นข้างบนแน่เลย โอเคครับผมโอ้โหแล้วโคตรช้าเลยว่ายน้ำมันไม่ได้นะอันนี้มาเป็นเวอร์ชั่น 1.8 นะครับผมนะไม่ใช่ 1.16 นะแบบนี้จะเป็น map เก่านะครับผมแต่ก็นี่ขนาด map เก่ายังทำได้ดีขนาดนี้ครับผม โอ้ยอุ้ยโหอุ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ตกใจหมดเมื่อกี้หน้า creeper นี่หว่า <laughs> ตกใจหมดเลยเฉย โอเคครับผมเหมือนตรงนี้จะเป็นริเวอร์นะฟึบเฮ้ยฮันเนาะ ป่า creeper เปิดนะผมเอ้ยโคตรเท่เลยว่ะโอเค เหมือนข้างหน้าจะมีทางต่อฮะ อะไรวะเนี่ย ซ้ายขวากลางไปกลางเนี่ยครับผมทางกลางเป็นเราเป็นคนเดินทางสายกลาง โอเค ทางสายกลางไม่เหมาะครับผม งั้นเราเขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดี งั้นเราไปทางซ้ายแล้วกันนะ ทางซ้ายเป็นทางดีครับผม แน่นอน หรือเปล่าวะ โอเค เหมือนเดิมไม่ต่างจากเมื่อกี้ครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องไปทางขวานะฮะ แม่ไปทางร้ายครับผม ทางขวา ทางขวา โอเค เอ้ย ยัง อย่านะ อย่านะ เอ้ย มีป่ะ เอ้ย ไม่มีครับผม โอเค ไม่มีนะ ฟืบ โอเค อู้ อะไรวะเนี่ย มี emerald โอ้โห เยอะแล้วครับผม 4 ทางฮะ ฟึบ อ๋อ จะเป็นทางให้เราไปป่ะ โอเค เราไปทาง emerald ก่อนไหม โอเคครับผมไป emerald ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรวะ อู้ย อุ้ย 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 โอ้โห ไฟ ติดไฟว่ะเฮ้ย ร้อนแรงหนัง fire ครับผมไปฮะ โดดไปเลย เออ ร้อนแรงหนัง fire ครับผม ข้างในมี fireball นะ โอเค อ๋อ นี่ไงบล็อกมรกตครับผม บล็อก emerald นะ เหมือนเมื่อกี้มันบอกว่าให้เราวางตรงบล็อกอันนี้ไป บล็อกแร่มรกตครับผม เดี๋ยวนะ โอเค นี่ใช่ไหม ใช่ครับผม ให้วางบนบล็อกนะ ฟึบ โอเค มันจะดูดเข้าไปนะผม จากนั้นเราก็ไปนี่นะผม สีข้างๆฮะ สีอะไรวะเมื่อกี้ สี อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ lapis lapis ครับผม lapis lazuli นะ โอเคฮะ เราจะไปทางขวาครับผม เพราะว่าทางขวา ขวาร้ายฮะ ซ้ายดีก็คือเราจะไม่ไปครับผม เราจะไปทางร้ายนะ เออ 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 เดินลงไปครับ ลงไป หายใจไม่ออก โคตรสมจริง สมจริงจัดๆมีการหายใจด้วย เมื่อกี้โคตรสมจริงเลยว่ะ เหนื่อยด้วยนะ โอเค ฟึบ โอเคครับผม โอเค ฟึบ เสร็จ1ครับผม ไม่เสร็จ2สิ โอเค นี่เป็นอะไรวะ โยกรีเวอร์ ฟึบ อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย กระตุกนะเมื่อกี้ อ๋อ เป็นประตูเปิด เป็นประตูเปิดปิดนะผมไปเรื่อยๆนะ ฟืบ เราโดดทีละ2ขั้นได้ไหม แบบ อยากแบบลักไก่อะไรเงี้ย โอเค เฮ้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ไปฮะ ไปฮะผม เอ้ย ตกพื้น โอ้โห เจ็บ เจ็บ หุย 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 เกือบตาย <laughs> เกือบตาย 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 เอ้ย โดด ต้องแบบทีละขั้นว่ะ เพราะถ้าเกิด2ขั้นนั้นมันจะเป็นเหมือนเมื่อกี้ครับผม มันจะตกไปเหยียบไอ้ texture plate นะ ฟึบ ฟึบ เอ้ย นี่ได้อยู่ครับผม โอเค เรียบร้อยฮะ ฟึบ ทางไหน ไหน อ๋อ อ๋อ ตรงนี้มันจะแบบหยุดครับผม โอเคฮะ ฟึบ ฟึบ สเต็ปปลากลัวแบบนี้ ดิจิตอล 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 นี่ครับผม เป็นไงแล้ว โคตรกาก โอเคฮะ ต่อไป redstone อันสุดท้ายแล้วครับผม เฮ้ย ไม่มีทางก็ไม่บอกผมเถอะ โอเคเหมือนเราต้องโดดไปที่รั้ว Nether นะครับผมฟึบ โอ้โห เหลือเสี้ยวหัวใจโอ้โหเกมเขาแบบ กะระยะให้เราแบบสุดแบบสู่โกเดซิเน่เลยครับผมนะโอเคฟึบฟึบ ฟึบโอเค ข้ามรั้วไปตรงนู้นใช่ไหม ชึบถึงครับผมโอเคฮะผ่านเรียบร้อยเฮ้ยจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะแต่ว่าแบบตอนแรกเราโดนหลอกไปนิดนึงไง โอเคฮะเหมือนเดิมครับผมต้องหาริเวอร์ใช่ไหมโอเคนี่ไงฟึบ แหมมันมีทางหลอกด้วยว่ะทางขวามันเป็นแบบทางหลอกครับผม โอเคฮะฟึบ อันนี้ครับผมซ้ายร่วงลงมาแล้วยังไงอันนี้ทางอะไรวะเนี่ยข้างล่างเป็นพรมสีแดง เป็นทรายอ๋อทรายมันจะร่วงลงไปเรื่อยๆอ๋อให้เราวิ่งไปแบบ speedrun ครับผมโอเคจัดไปฮะฟึบอี เอียดเกือบเบรกไม่อยู่ ต้องลงไปข้างล่างครับผมโดดข้ามไปเลยฮะ โดดข้ามทางไปเลยครับผมนี่โดดข้ามทางไปเลยโอเคโอ้โหเหลือเสี้ยวหัวใจอีกแล้วเกือบตายครับผมดีนะอันนี้น่าจะเป็นโหมด peaceful นะเพราะว่าหลอดอาหารไม่ลดนะแล้วเลือดก็รีเร็วด้วยโอเคผมข้างหน้านี้จะเป็นแคงตัสนะฟึบฟึบเฮ้ยตกว่ะนี่ไงมันมีเถาวัลย์อยู่ใช่ป่าวะใช่มันมีเถาวัลย์นะผม โอเคโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ย มันมีเถาวัลย์ขึ้นไปไม่ได้ว่ะ งั้นผมลองโดดใส่แคงตัสได้ฟึบโอเคโอเคโอเคครับผมผ่านนะ easy ครับผมโอ้แล้วโอ้โหโคตรหลอนอะไรวะเนี่ยหัว skeleton นี่หว่าโอ้ยยังหลอนนะครับจาน อันนี้อะไรครับเนี่ยเหมือนจะให้เราหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมเพราะว่ามันมาแบบอย่างนี้ต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งเลยฮะ ซ้ายขวาหน้าหลังครับผม อ๋อนี่ไงมีปุ่มครับผมฟึบ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ ทรายแบบเครื่องหมายเครื่องหมายบวกแต่ว่าไม่มีตรงกลางยังไงวะเนี่ยงงนะ งงนะไม่มีอะไรเลยเอ้า map bug หรือว่าไงวะ ผมว่ามันต้องมีอะไร <laughs> มันจะเอาทรายโชว์ขึ้นมาทำไมวะเนี่ยหรือว่ามันจะให้เราต่อทรายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเคผมเดี๋ยวเราลองหากันดูก่อนนะฝั่งนี้มีอะไรหรือเปล่ามันต้องมีดิครับผมนะ ทางเมื่อกี้ก็งงมากเลยครับผมจะอยู่ก็ขึ้นมาเป็นทรายเปล่าๆนะไม่มีอะไรเลย อันนี้มีไหมมีอะไรไหมมีอะไรไหมเอ่ย มีเปล่าวะอ๋อนี่ไงฟึบ ไหนวะอ๋อนี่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 โว้ อันนี้เป็นหัวกะโหลก skeleton นะผมหันไปทาง N N E เปล่าวะใช่ไหมทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับผมไปฮะเราลองไปดูฝั่งนู้นกันดูนะ ผมว่าเขาต้องให้เราแบบว่าแบบใส่หัวกะโหลกแบบไม่ใช่ดิ เขาว่าเอ้ยเขาว่าเฉยผมว่าเขาน่าจะให้เราหมุนหัวกะโหลกครับผม โอเคฮะหมุนหัวกะโหลกใช่ไหม เดี๋ยวหาก่อนแล้วกันนะ อันนี้มีไหม มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ไม่มี มีเปล่าวะ ไม่มีเนาะไปฝั่งนู้นเดี๋ยวไป ต้องแบบต้องไล่หาดูเรื่อยๆครับผม เราต้องใจเย็นๆนะเวลาเล่นแบบนี้ แบบแนวแบบ puzzle อะไรพวกนี้โอ้ยนี่ไง ฟึบ อู้นี่ไงอ๋อมันให้เรามาใส่อย่างนี้ว่ะโอเคตรงนี้เรียบร้อยครับผมข้างล่างฮะเราจะเหลือข้างบนกับอันตรงทางซ้ายขวานะหมุนมั่วไปเลยละกันไม่ใช่ละ หมุนมั่วนี่มันก็ไม่น่าจะได้ว่ะ <laughs> มันมีตั้ง3 choice ครับผมเพราะว่าคือถ้าเกิดมันมี2 choice อันนี้คือมันจะเป็นอะไรที่สบายมากครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมันมี2 choice เนี่ย มันทำยากว่ะเฮ้ยไม่ใช่มันมี2 choice ดิมันมี3ใช่ มันทำยากครับผม ไม่ใช่ว่ะหมุนไปมั่วๆก็ไม่ใช่อยู่ดีครับผม ไม่ถูกสักอันเลยวะ <laughs> ไม่ถูกสักอันแล้วผมหลังจากที่หมุนมามั่วๆนะไปฮะเดี๋ยวเราไปหากันก่อนแล้วกันนะเผื่อเราจะไปเจอหลักฐานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมนะ โอเคเราลองไปดูฝั่งนู้นกันใหม่อีกรอบนึงแล้วกันนะคือผมสงสัยว่าไอ้ตรงนั้นมันแบบมันบั๊กหรือว่ายังไงวะนั่นแหละตรงนั้นแหละ มันไม่มีหัวขึ้นมาเว้ย ผมว่ามันน่าจะบั๊กแน่เลยว่ะใช่ไหมคุณผู้ชมผมว่าเขาน่าจะบั๊กแน่เลย เนี่ยดูดิกดปุ่ม เนี่ยมันก็ไม่มีว่ะ ผมว่าแมปบั๊กแน่เลยว่ะเฮ้ย ไม่เป็นไรฮะผมว่าเราหาอีกอันนึงก็พอแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเราได้อีกอันนึงเนี่ยแล้วมันมี2 choice ให้เลือกเนี่ยเราสามารถที่จะแบบหมุนมั่วได้เลยครับผมนะจะเป็นอะไรที่แบบสบายมากครับผม โอเคฝั่งนี้เราไปดูยังวะฝั่งนี้เรายังไม่ไปดูหรือเปล่าถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ ดูเอ้ยหรือว่าไปดูแล้ววะไปดูแล้วแต่ว่าหาปุ่มไม่เจอใช่ไหม โอเคตรงนี้ มีอ๋อนี่โอ้โหอยู่ข้างบนหัวนี่เองไหนวะตรงนี้ปะเฮ้ยนี่ไง ซ้ายครับผมทางซ้ายหันไปทางขวาเฮ้ย ทางซ้ายหันไปทางขวาหัวซ้ายเฮ้ย ซ้าย หัวหันขวานั่นแหละครับผมอะไรวะเนี่ย โอเคครับผมทีนี้เรารู้2 choice แล้วอีก2 choice ก็สบายแล้วครับผมเราจะลองหมุนดูมั่วๆก่อนนะ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากผมเห็นปะเราจะทำการ fix ตัวแรกครับผมแล้วก็หมุนหัวตัวไอตัวต่อไปเรื่อยๆครับผม จนกว่ามันจะถูกนะ ฟึบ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  ฟึบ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  ไม่ถูกว่ะเฮ้ย อันนี้ปะน่าจะถูกนะนี่ ฮะเอาเฮ้ย เอ้า ถูกจริงว่ะ <laughs> เฮ้ยถูกเฉยเฮ้ย เนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วทฤษฎีผมมันได้ผลแบบ 1000% ครับผมเป็นไงแล้ว โอเคทางข้างหน้าฟึบอะไรวะเนี่ยเลี้ยวขวาอู้นี่มันห้องอะไรเนี่ยมีที่นั่งนะฮะ อันนี้เป็นทางไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมลองขึ้นไปดูนะ ขึ้นไปเรื่อยๆครับผมอ๋อนี่ เป็นทางบันไดขึ้นไปนะ ผ้าคลุมเท่ว่ะหล่อเท่จริงๆเลยขอขิงสักนิดนึงนะครับผม ฟึบ อันนี้ที่ไหนวะอ๋อนี่ทางตอนแรกป่ะใช่ไหมนี่ไงอันนี้มาเป็นทางตอนแรกที่เรามาครับผม นี่ทางตอนแรกที่เรามานะ อันนั้นก็จะเป็นเส้นเขตขอบที่เขาบอกว่าไม่ให้เราออกไปเนาะไอ้สีเมื่อกี้สีเหลืองสีดำอะ โอเคครับผม เรากลับไปใหม่นะ หมุนครับผมหมุนไปเรื่อยๆฮะโอเค มันก็ไม่ได้สูงมากนะแต่ว่าตอนขึ้นเนี่ยลำบากครับผมตอนลงอะง่าย อันนี้ทางขึ้นไปไหนวะเนี่ย บันไดขึ้นครับผมตรงนี้ฟึบ มีอะไรเปล่า ตรงนี้โอ้โหนี่ไงกล่องเฮ้ยอันนี้มันเป็นกล่องแบบอันนี้ปะกล่อง redstone นะผม อันนี้น่าจะเป็นกล่อง redstone นะแบบว่าเราแปะแล้วมันจะไปแตะระบบอะไรพวกนี้นะ ก็คือมันเป็นกล่องที่สามารถจ่ายกระแสไฟได้นั่นเองนะเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูข้างบนก่อนแล้วกันนะ ข้างบนทางตรงนี้มันมีอะไรเปล่าวะไม่น่าจะมีเนาะใช่ไหม ไม่น่าจะมีอะไรนะผมทางตรงนี้นะ หรือว่าเราจะลองลงไปดูไอ้ตรงบัลลังก์ก่อน ตรงบัลลังก์มีอ๋อนี่ไงมันมีทางครับผมโอเคมีทางลงไปข้างล่างฮะ ลงไปโอเค ฟึบ มีอะไรเอ่ย เอ๊ะตรงนี้คืออะไรวะ ตรงนี้เอ๊ะเดี๋ยวนะ ตรงนี้คุ้นๆว่ะ อันนี้มันใช่ป่าวะ ทางตอนแรกไหมที่เราหนี silverfish มาใช่ไหมใช่ไหม ใช่เลยครับผมนี่ไงฮะ มันคือทางแรกที่เราหนี silverfish มานี่เห็นไหมมันมีแถบ hook อยู่ข้างบนเนี่ย โอเคครับผมเรากลับไปฮะแสดงว่ามันน่าจะเป็นทางเชื่อมนะครับผมแบบว่าแบบ สามารถที่จะสมมุติว่าเราเล่น2คนกับเพื่อนใช่ไหมเราก็สามารถที่จะแบบเพื่อนเราติดค้างอยู่ตรงนี้ก็สามารถช่วยเพื่อนได้อะไรอย่างนี้ตรงนี้ปิดเปิดอ๋อโอเคครับผม อันนี้ก็เป็นที่ปิดเปิดประตูนะโอเคครับผมเราขึ้นไปข้างบนดีกว่านะ ตรงที่เราไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมนะทางขึ้นอยู่ไหนวะอันนี้ปะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อทางนี้ทางนี้ทางนี้โอเค ขึ้นมาครับผม ตรงนี้โดดออกไปเลยดีไหมฟึบอ้าวอ้าวเฮ้ยติดมันมีบล็อก barrier ครับผม ต้องลงไปข้างล่างอย่างเดียวนะ โอเคอันนี้ในนี้มีอะไรเอ่ยหัวสตีฟกับโครงกระดูกอู้อะไรวะเนี่ย อู้สตีฟ evil สตีฟอู้ว้าวนี่มันสตีฟแบบโครงกระดูก มันคือ skeleton ใส่หัวกระดูกเอ้ยใส่หัวสตีฟเฮ้ยข้างล่างมีทางครับผมลงไปเอ้ยโอ้โหเกือบตายเอ้ยจุ๊บ อ้าว ผ่านได้เหรอวะ เอ้า ผ่านนะครับท่านผู้ชมฮะ ผ่านแบบ easy ครับผม <laughs> งงไหม ผมยังงงอยู่เลยผ่านได้ไงวะนี่เลยบล็อกสี aqua ครับผมโอเคฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย